จุนโตก็กวาดบ้านนะคะ วันนี้ค่ะ ช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ กวาดค่ะ กวาด กวาดบ้านค่ะ เก่งค่ะลูกเก่งค่ะ กวาดบ้านเลยค่ะ กวาดบ้าน เก่งค่ะ กวาดบ้านค่ะ กวาดบ้านนะคะ วันนี้จุนโตช่วยแม่กวาดบ้านค่ะ กวาดบ้านค่ะ กวาดบ้าน เก่งค่ะ กวาดบ้านค่ะ กวาดบ้าน เก่งจังเลย กวาดบ้านค่ะ กวาดบ้าน เก่งค่ะ นี่คือวิธีการกวาดบ้านนะคะ เก่งค่ะ กวาดบ้านค่ะ กวาดบ้าน เล่นแล้วต้องกวาดนะคะ เก่งค่ะ กวาดค่ะ กวาด กวาดดีๆค่ะ เก่งค่ะ กวาดดีๆลูก กวาดดีๆ เก่งค่ะ กวาดออกมา กวาดออกมา กวาดขยะออกมา กวาดออกมาค่ะ กวาดออกมา